นั่นแหละมันมาย้อมเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลทอง
เอ้ยแต่ของ Pathfinder อันเก่าเท่มากพี่บอกเลย เป็นขาวทั้งอันอะ
This might be a good place to land. Get ready. Moving up.
Get ready moving up.
Is that how I do it?
Is that how I do it?
โอ้โหแล้วทีนี้ปืนไม่งเสือกอยู่ด้านล่างเลย
ดี ดีของแต่ง ดีตรงนี้ดิ แม่งเอ้ยของแต่งนำมาเลย ดีเวอร์ชันโอเค ชื่อปืนก็อยู่บอกว่าดีเวอร์ชันแล้วปืนก็ต้องดี
ผมว่า Hemlok เป็นปืนที่ยิงง่ายนะ
Hemlok single อะยิงแรง
ฮะ
เออ Hemlok single อะยิงแรงมากพี่บอกเลย
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนมันมากันแล้ว
เพื่อนหิว
เพื่อนหิว
หิวตีนมารุ่น
เอาแล้วเพื่อนกู เปิดซิงเหรอ
<laughs> พี่ ยิงเปิดเลย
ไปมาแล้วเว้ย
วิงแมน
เพื่อนพาเปิดซิง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหุ่นปิ๊กแขนขาด
Friendly Marvin there.
เอาเลยเอาเลยฝั่งนี้
What the
With target.
แป๊บพี่ของหาย
ปิกดาบัดคลอง
Let's move this way.
พี่มันมีคนเหรอ ผมไม่ได้เห็นอะไร
มีเกาะม่วงด้วย
มีคนชุบกัน
มันชุบหน้าเนี่ยไม่มีได้ไงเนี่ยชุบหัวนี่เลยเนี่ย ช้อนแกง
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
ไอ้ห่าก็ยิงพี่
The enemies are shooting at me. Reloading.
ไม่ต้องของพี่เดี๋ยวผมจะจีมันเอง มันเป็นยังไงฮะวัยรุ่น
รีบๆนะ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 
เฮ้ยลืมไปไม่ใช่โฮไลซันไอ้เหี้ยเอ้ยกดคิวเฉย
อุ้ย
Optic Mozambique here.
ซุปเปอร์โมแซมบิกว่ะพี่ ลองไหม ลองซุปเปอร์ไหม
ดึงเข้ามารับกู
เฮ้ยใคร
Enemies.
เกาะม่วงตัวหนึ่งอะแม่งเอ้ย
Ring's not far.
แม่เย็ด อ๋อแล้ว
สักเคโนติโนติซึ
จะตายแล้ว
เฮ้ยมาแล้วข้างมาแล้วข้าง ล้มหนึ่งตัว
มาทุกทิศ มาทุกทิศ
เกาะพี่ขอเกาะก่อน
Giving my shields a recharge.
เธอไหม เธอไหม
ใครคว้างมาหาพี่วะเธอไหมอ่ะ เฮลโดนเหรอพี่ขอหน่อยนะ
Rings around the corner, 10 left.
ขอมาแย่งเลือดกัน
แบบ reload charge rifle ก่อน
เอาเพื่อนโดนยิง
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อนยิงล้มว่ะเพื่อนบุกเดียวอ่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนได้คลานไปงานบวชนะ
เฮ้ย มันนะคลายไปงานบวช อยากคานในงานบวช
Giving my shields a recharge.
โมแซมบิกทองเลยวะ
สนใจไหมล่ะ ยิง เฮ้ยโมซัมบิกทองมันยิงนัดเดียวตายเลยไม่รู้เลยนะเว้ยจริง ถ้าเกิดโมซัมบิกทองอ่ะแม่งนัดเดียวตายของจริง
เอ้ยอยากคลานไปงานบวชไอ้เหี้ย
Hostile right here.
ไหนวะ เขาเจอละ
เก็บกรอบแป๊บ ไหน
ลงมาด้านข้างละ พี่ได้คานไปงานบวชแล้วเนี่ย
Grappling.
เป็นยังไงวัยรุ่น
Giving my shields a recharge.
Best Lifeline ever
The enemy. Opening fire on the enemy.
กฎของการเป็นทรงเอ เดิน เดินห้างแต่งตัวทำเท่แต่ไม่มีตังเปย์อันนี้ก็ไม่เอา <laughs> สัตว์ ทรงอิน ในระหว่างนี้ดีโวชั่นไม่น่า
เอ้ ย
ดีโวชั่นไม่น่าหมอแล้วขอเริ่มจากการใช้โวลต์
ดอทมันเถอะ
SMG ลีลีลีลินก่อนเลย
Recharging shields.
เยอะๆอะไร
Come on, buddy.
โอเคโอเคโอเค 30 30 him.
Reloading.
ตาย
I'm coming
Enemy taken down.
มันอยู่ไหนตัววะ
Reloading.
คุมยากจังวะเฮ้ยโดน
เดี๋ยว
โดน
Half the squads remain.
แตกไม่แดกหรอก
เฮ้ยมีหลัง
Enemy over there.
ไอ้เหี้ยไอ้ดีคอย
ดีคอย พี่
คอแตก
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
ไป
มีคนมามีคนมามีคนมาตรงนู้นมีคนมาตรงนู้น
Enemy down.
Fall back.
ชุบร้อยสัตว์เอาไงอ่ะ พี่ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บพี่แป๊บ ถอยมาถอยมา แม่เย็ดเอ้ยหลังเข้าอีก
มันมีสองตีเหรอไม่ไอสองตีที่สอง
เออหลังเข้าเรา
There's more people. Come here, come here, come here, come here.
Making contact with enemy.
ไอ้เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไอตีนู้น อ่ะ
Recharging shield. The enemy.
ช่างมันช่างมันปล่อยก่อนเราเอาที่หลังก่อน
พ่อมึงตาย
แม่เย็ดเอ้ย
Giving my shields a recharge.
ตัวตายไรห่า โอ้ย
Recharging shields.
พี่มีแฮชชิวพี่มีแฮชชิวฮีชิวฮีชิว
สวย หมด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 แล้วหมดแล้วด้านหลังหมดแล้ว
ตีด้านหลังตีด้านหลังด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอจริงจัง
เออ
Heat shield deploying. Bye bye, Peggy.
ไอสัตว์
เฮ้ยวางชิวดิ
เดี๋ยวพี่ไปดูของนู้น
Setting up a heat shield.
เข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่า
Hostile spotted. Opening fire on the enemy.
ตรงนู้นอะโลมาเลยจ้า
Reloading. The enemies are shooting at me.
โลมาเลยพี่
Hostile close.
แป๊บแป๊บแป๊บ
กระสุนปืนหมดไอ้เหี้ยเอ้ยปืนหมดกระสุน เยี่ย ฮีชิว
ผมมีผมมี
Well, let's go, let's go.
วางให้พี่ดิอ้าวชิบหายละไม่วางให้กูสักคน
นี่ดิมาตรงนี้ดิเนี่ยผมวางสองอันเลย
พี่หากระสุนปืนมาหนึ่ง
Took out an enemy.
ไปแล้วนะ
ไม่หนึ่งพี่มาหนึ่ง
รีบตามมาละกันจะเข้าวงแล้ว
Grappling.
แม่งเอ้ยไอตี้เมื่อกี้แม่งที่พี่ยิงลงไปสองตัวเมื่อกี้แม่งชุบมาได้ เอ้ยพี่อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันจะมีคนมา มันจะมีคนมาตรงนี้
Let's go this way.
Let's go, boy.
Let's go here อยู่นี่
Let's go, boy. Let's go.
Giving my shields a recharge.
Making contact with enemy.
I found one. Come on, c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 ome on.
We should go this way.
Yeah, I coming, wait.
Target spotted. Grenade, watch out.
I'm healing, I'm
บนก็มีล่างก็มี
One enemy over there.
ตีหลังเหรอ
Repairing. I need shields.
คุยเหอะเกาะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
Yep, let's go to the ring first. Come on, come on, come on. Let's run. Let's run back.
หมดแม็กเลย วิ่งหนีอะ
Let's go this way. I need shields.
เฮ้ยพีไปหนึ่งพีมานี่
มันยิงไอ้ตี้หลัง
มันเติร์ได้นะแต่เราไม่เติร์ดีกว่าไม่เข้าวงก่อน
ผมมี care pack อะ
เดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวไว้เรียกฝั่งนู้นกัน ลองสดิสักเม็ดดิ
The ring's moving, friends.
เรียกใครมาเก็บอะไรก็ได้ตรงนั้น
Might be something good this way.
เรียกมาเลยเรารอดละ มันจะเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก็ได้
Let's explore this way.
Just there.
Get ready, it's zipline time! Incoming care package. I love loot.
เออพี่ขอเกาะเลยนะ
I've got an Evo shield here.
สองที่เท่านั้น
It's cool. Level shotgun bolt here. Level 3. Giving my shields a recharge.
แป๊บแป๊บผมหาระเบิดอยู่
เออ
รอตี้หลังรอตี้หลังมันวางฮีชิลแน่นอน
Repairing.
ขวาเรามีวะ
มีคนฮิวด้านข้างพี่เลย
Contact with target.
ด้านนอกด้านนอกพี่
น่เห็นละเห็นละ
Making contact with enemy.
ขอโมกโฮไลซันบินออกมาละ
เห็นละเห็นละ
Here we go. Contact.
แตกหนึ่ง
ด้านนอกละ
ดูดตัวเอง
Enemy taken down.
หาคนอื่นหาคนอื่น
แป๊บแป๊บ มีตัวอ๋อนะเพื่อน
เอ้ยพี่เอากระเป๋าทองไปเอากระเป๋าทองไป Lifeline ต้องใช้เว้ย เอาดิ
ไหนอะ
นี่ไง
Syringe here.
อู้นั่นแหละกระเป๋าไม่คือ Lifeline มัน passive มัน heal ไง
เข้าใจละ
ก็คือแบบเวลาเราช่วยเพื่อนอ่ะมันก็ได้กระเป๋าทองมา ก็ double ทองไง คือมันมีตัวคือมันหนีเพื่อนไปแล้วอ่ะนั่นแหละ
มันทิ้งไปเลย
งั้นเราก็ขึ้นไปดีกว่า
Might be something good this way.
แป๊บ แม่งเอ้ยมีเอาแต่ปืนเหี้ยอะไรมา
กูคนดักอ่ะกู tower อีกแม่งเอ้ยกรวย
อีกแล้วเหรอ
ใช่เราต้องไปที่กรวย
พี่ดูตอนนี้ผมใส่ฮิวอะ ใส่ฮิวมาเอง เช็คแป๊บโห อยากโดนช้อนแกงว่ะ
30 seconds remain. The ring is nearby.
เราค่อยๆเลื่อนดีกว่าไหมค่อยๆเลื่อนวงดีกว่า เป็นที่ไหนวะ ไอรีพีคีเตอร์มาเนี่ยขอลองปิงดิ
Let's explore this way.
เราอยู่ตรงขอบๆนั่นแหละ
ผมยิง R99 ไม่เป็นอ่ะ
มันจะไปยากอะไร
ผมอยากยิง R3 อยากได้ R3 อ่ะจริงนะ
เอาแลกไหมก็ถืออยู่เนี่ย
มาดิมาดิมาดิ
โยนมาก่อน โยนมา พี่เอาสโคปทองด้วย
เออเอาไปเลย
Optics here. Close range.
คูณ2ป่ะ
เฮ้ยพี่หน้าผม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Incoming care package.
โดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้ว เพื่อนยิงละ
เพื่อนยิงเฮ้ย
ผมก็จะใส่ละ
Crack one.
ไม่งก็ยิงกันมันเลยนะ โอ้ย
Hostile right here.
เราอย่าบวกดีกว่าเราอย่าบวกดีกว่าเราอย่าบวกดีกว่า
Friends. Giving my shields a recharge.
แนะนำนะ อย่าบวกดีกว่า รอตึงเอา เอ้ยเพื่อนเรามาเอาเรื่องวะ
เพื่อนเราแม่งโหมโรงอะน่ะ
วงสี่
โอ้ยมันอยู่กลวยหมดเลยพี่
เพื่อนเรา
เราตีหลังดีกว่า
Don't worry, friend. I'm coming. Making contact with enemy.
เอ้ยนี่พี่นี่หว่า
ลูกฮิว
Reloading.
พี่เดี๋ยวผม
ดิฮิว พี่ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดินั่นแหละ พี่ยิงกดให้อยู่แหละ
ระเบิด
โอ้ย
Damage.
โอ้ยพี่ตายพี่ตาย
Recharging shields.
ยัง
ช่วยพี่ยิงกดมาเลย มันอยู่แค่มุมนี้เองเว้ยเรายิงกดมันสบายเลยนะ
เราอยู่ในโล่เราอยู่ในโล่เราอยู่ในโล่ไม่ต้องห่วง
อ้าวมันไปแล้ว ล่ามันเลย
ลองตี้หลังมาเติร์แล้วนะ
Care package over there. 1 minute.
เนี่ยมันมี ตี้หลังมา
Let's go this way.
Come here, come here.
มันเป็นออกเทนเหรอ
มีออกเทกับพาไฟเดอร์สองตัว
I'm looking at the
อุ้ย
Kraber here.
เฮ้ยผมเล่น
อุ๊บหวานเลย
บาเลตเหรอ
อุ้ย
อ้าวมันเจอบาเลตแน่
They're shooting at me.
พี่ชิบหายละเราไปไฟ
นี่ไงเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตกเออ
Shields a recharge. Let's go this way.
On my mouth.
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Hostile spotted.
ขอเกาะแตกก่อน
โอ้ยพี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เราขึ้น
Let's explore this way.
บนนู้นได้ไหมวะ ไม่ได้วะ
Forget that. Let's explore this way.
อาจจะได้นะตรงนู้นอ่ะ
The get ready. It's zipline time.
พี่ขึ้นตามพี่มาขึ้นตามโอ้โหขึ้นตามรีบตามมา
แป๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้แม่งโอ้โหแม่งจุด
Movement in progress.
พี่ได้จุด เหลี่ยมซิก
I can see that the ring's moving on the map.
อะนะ
แต่ผมมีบาเรตนะ
พี่อย่าลงอย่าขึ้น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  ลงมาลงมา จะตายเอาเลย
นี่ไงเกาะแตกเกาะแตกตัวนึง
เฮ้ยเอานี่ครับไหน
Target over there.
โอ้ยน็อกหนึ่งดิน็อกหนึ่งดิ
เฮ้ยเอาว่ะ
น็อกหนึ่งดิน็อกหนึ่ง นี่ตายไปเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นนะเจอบาเลตไปอะน้อง
ทำไมต้องใช้เคเบิลซ้ำวะ
คิดยังไง
แม่งโคตรเปลืองเลยเชี่ย เอ้ยเพื่อนมันเติร์ด
เออ
มันโดนอยู่เราเติร์ดมันเลย
มันเจอบาเลตแน่
มันเกาะแดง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 
เปิดประตูดิเปิดประตูดิโดนบาเลตอะบาเลตเต็มหัวบาเลตเต็มหัว
สองตีแล้วสองตีแล้วจ้า เปิดประตู
เปิดอีกรอบมันหัวแตกแน่
มันยิงพี่มันยิงพี่ชิบหายแล้ว
พี่แป๊บแป๊บ
เฮ้ยคาเคนโนจิโนจิซุด มาละ
Recharging shields.
แป๊บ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 พี่
เกาะแตกหนึ่งตัว
Reloading.
เจอเคเบิลผม
พี่ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนเดี๋ยวนี้ไปชุบเพื่อนเลยไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
But But
พี่กดให้อยู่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 
จ้องดูละดูละ
ระวัง หลังนะระวังหลังนะ ก่อแตกด้านบนตัวก่อแตกละ
เฮ้ยแต่โอ้โห
เลือดส่วน
มันมีปอเลอร์อะ
มาแล้วซ้ายนะ
ตายหนึ่งตัวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ซ้าย
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่เดี๋ยวนี้
Disabled. Need help.
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
โอเค ไอพี่วงสุดท้ายอยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่มันด้วย มันแดดเข้ามามันแดดเข้ามา อีกตัวเดียวเท่านั้นเลยพี่
อยู่ในบ้านเนี่ย
ชาร์จเลยไหม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันผมจะเอา Kraber no scope
มันถอดได้เหรอวะ
เออดูไม่หมายถึงว่ายิงแบบไม่ขึ้น scope อะ ฮะมันเป็นยังไงฮะวัยรุ่น
สวัสดีจ้า เตะช็อต
โอ้โห จะ no scope ซะหน่อย
But I still like you.
โอ้ Kraber นัดเดียวเสียวทั้ง map อะ